สวัสดีค่ะ คุณแนนสะใภ้อิตาลีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาลองแต่งตานะคะ เป็นสีออกเชอรี่นะคะ ใช้ Naked รุ่นเชอรี่นะคะ ว่ามาแต่งตาเป็นออกสีแบบว่าแดงๆเนี่ยค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ สีของ Naked Cherry นะคะ ก็จะเป็นโทนออกแบบเชอรี่ตามชื่อเลยนะ มันก็จะแบบว่ามีสีออกแดงๆ มีทางนี้แบบว่าออกน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็มีสีอ่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณแนนแต่งหน้าเสร็จแล้วนะ ก็คือเว้นตาไว้โดยเฉพาะนะคะ เราจะมาลองแต่งตาออกเป็นสีโทนเชอรี่ดูนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็เหมือนเดิมเลยเนาะ คุณแนนก็จะใช้นะคะ สีซ้ายสุดของตลับมันนะคะ ก็คือซ้ายสุดเนี่ยคุณแนนจะใช้ตัวที่เป็นสีอ่อนๆเนี่ยนะคะ ไว้ทาบริเวณนี้นะคะ ที่จะต้องเป็นสีขาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ วันนี้จะใช้สีอ่อนนะคะ ที่ชื่อว่า Juicy นะคะ เป็นสีอ่อนนะคะ ก็คือเป็นสีนี้นะคะ ก็แตะลงไปนะคะ แล้วก็ทาลงไปครึ่งวงกลมของเปลือกตานะคะ เมื่อทาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกสีแบบนี้นะคะ ออกแบบว่าส้มๆนิดๆนะคะ ทาออกมาแล้วคล้ายๆสีโอโรสนะคะ ต่อไปนะคะ ในนี้เขาจะมีแปรงมาให้อยู่แล้วนะ เราจะทาบนเปลือกตาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ด้วยสีชื่อว่าบิงนะคะ ก็คือออกเป็นสีแบบว่าแดงๆนิดนึงอันนี้นะคะ ก็ทาไปที่ชั้นตานะคะ ชั้นตาเราใหญ่แค่ไหนก็ทาประมาณนั้นนะคะ อ่าทีนี้ได้ตาสองข้างเราเห็นไหมคะว่าสีแรกนะคะ แล้วก็สีที่สองก็คือเฉพาะชั้นตาใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะทำตาให้มันแบบดูเชิดๆนิดนึงนะคะ ตรงปลายตรงนี้นะคะ เราก็ใช้อันเดิมเนี่ยแหละค่ะที่เราที่เราทาชั้นตาของเราใช่ไหมคะ เราก็ทำให้มันเป็น สี่สิบห้า องศานะคะ โดยลากจากตรงนี้นะคะ ไปด้านหลังนิดนึงนะคะ โดยทำให้เชิดๆอย่างแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องจิ้มใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าสีมันมีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะเข้มเกินไป เห็นไหมคะว่าตอนนี้นะคะ ตาของเราเริ่มทำมุมเชิดขึ้นไป สี่สิบห้า องศาแล้วนะคะ อืม แล้วก็ทำอีกข้างนึงค่ะ อย่าเพิ่งจิ้มสีแรงเกินนะคะ ค่อยๆลากก่อนนะ อ่า เห็นไหมคะว่าตอนนี้นะคะ ตาสองข้างของเราเริ่มมีหางแล้วนะคะ เริ่มมีหางความเชิดขึ้นไปนิดนึงแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้อีกด้านหนึ่งของแปรงนะคะ ด้านที่มันเล็กๆที่เราทาชั้นตาเมื่อกี้นะคะ ไปจิ้มสีที่อยู่ข้างๆบิงนะคะ ชื่อว่าสี Devilish นะคะ เมื่อกี้เราใช้สีบิงอันนี้ใช่ไหมคะ ทาชั้นตาเนาะ แล้วเราก็ขยับมาใช้อันนี้นะคะ เป็นสี Devilish นะคะ เอามาเพิ่มนะคะ ความคมของตานะคะ โดยกดเข้าไปตรงมุมตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยับแบบนี้นะคะ ไม่ ไม่ยกแปรงขึ้นนะคะ ขยับแค่ค่อยๆกดลงไปแล้วก็ขยับนิดนึงนะคะ สีมันจะได้ประมาณนี้แล้วเราค่อยเบลนมันนะคะ ค่อยๆนะคะ ลากไปตามอันเดิมของเรานะคะ ที่เราทำ มุมเชิดของตาไว้นะคะ โดยใช้แปรงอันเดิมนี่แหละ เห็นไหมคะว่าตาเราจะมีความแบบคมขึ้นกับข้างนี้แล้วเนาะ ที่เราแบบว่าจิกตาลงไปนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ตอนนี้ตาข้างนี้ก็มีความคมแล้วนะคะ เราก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ จิ้มเข้าไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จิกไปที่ มุมตานะคะ เห็นไหมคะว่าตาตรงนี้มันก็จะมีความคมขึ้นเนาะ แล้วทีนี้เราก็ลากไปที่ปลายเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆเบลนไป อ่า เห็นไหมคะ ทีนี้สองข้างของเราก็เท่ากันแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเราแบบว่าแต่งไม่เป็นจริงๆ แล้วเรากังวลว่าเราจะแบบแต่งถูกหรือเปล่านะคะ บางครั้งเขาก็จะใช้แบบว่าเหมือนสกอตเทปนะคะ มาแปะไว้ตรงนี้ค่ะ คือทำมุม สี่สิบห้า องศาขึ้นไป แล้วเวลาเราทา มันจะได้แบบไม่เลยลงมาอะไรเงี้ย บางคนเขาก็ใช้เทคนิคนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าไม่มั่นใจจริงๆก็ลองดูก็ได้นะคะ โอเคค่ะ คราวนี้ตาสองข้างนะคะ มันก็จะเท่ากันแล้วเนาะ ที่เหลือเนี่ยนะคะ เราก็เอามาลากตรงหัวตานะคะ ให้มันเป็นแบบว่าสีโทนเดียวกันนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นประกายนิดนึงนะคะ คุณแอนจะใช้ตัวแบงๆนะคะ เป็นประกายตัวนี้นะคะ ที่มันจะอยู่ใกล้ๆกับตัวที่เราทาโหนกคิ้วเมื่อกี้นะคะ เป็นประกายนิดนึง เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ทาทับไปที่ชั้นตานิดนึง ให้ตาเรานะคะ มีความวิ้งวิ้งนะคะ อ่า เห็นไหมคะว่าทาแล้วมันก็จะมีความวิ้งวิ้ง แล้วก็ทาเลยมาที่หัวตานิดนึงนะคะ ทีนี้ก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ โอเค อายไลเนอร์แบบนี้นะคะ ที่เป็นปากกาแบบนี้นะคะ เขียนง่ายมากนะคะ แล้วก็จะได้เส้นเล็กด้วยเนาะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเขียนขอบตาด้านล่างด้วยค่ะ อืม เสร็จแล้วนะคะ ก็ติดขนตากันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ติดขนตาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ มันก็จะมีความแบบแดงเชอรี่อยู่นะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณแอนจะทาปากนะคะ สีชมพูค่ะ จะได้เข้ากันเนาะ ก็ลองดูนะคะเผื่อเพื่อนๆที่ชอบแบบสีแบบว่าเชอรี่นะคะ ของ Naked ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ เพราะว่าสีเขามีเยอะเนาะแล้วก็มีทั้งแบบว่าสีอ่อนสีเข้มนะคะ เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ใช้ได้ทุกโอกาสนะคะ ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเหมือนกันค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องครูแนนสะใภ้อิตาลีไว้ด้วยนะคะ แล้วถ้าชอบการแต่งหน้าแบบไหนสีแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวยังไงครูแนนจะมาทำเป็นคลิปง่ายๆนะคะ เพื่อนๆจะได้แต่งตามได้ง่ายๆค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ